ท่านผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงบริษัท PTG จำกัดมหาชนนึกถึงอะไรคะ หลายๆคนบอกนึกถึงปั๊ม PT นึกถึงกาแฟพันธุ์ไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย PTG นะคะเขาไปรุกธุรกิจพลังงานทดแทน เข้าลงทุนในธุรกิจบริหารจัดการ และผลิตเชื้อเพลิงขยะค่ะ โดยเข้าถือหุ้นบริษัทไทยไพบูลย์อิควิปเมนต์จำกัดเป้าหมาย 33% ค่ะ พาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้บริหารของ PTG และไทยไพบูลย์กันนะคะ วันนี้ PTG ตัดสินใจเข้าไปร่วมลงทุน แนวคิดคืออะไรคะ
วันนี้เราร่วมหอลงโรงกับไทยไพบูลย์อิควิปเมนต์นะครับ
แต่งงานกันแล้ว
ใช่ธุรกิจของพี่ไพบูลย์เนี่ยคือธุรกิจที่เราเรียกว่าเป็นหนึ่งใน 8 เสาหลัก คือธุรกิจตัว renewable
ค่ะ
เป็นธุรกิจพลังงานสะอาด เป็นสิ่งที่สำคัญการจัดการขยะให้มาเป็น RDF ถือเป็นตัววัตถุดิบในการที่ใช้ในโรงไฟฟ้าโรงปูน ซึ่งความต้องการนับวันจะมีทวีความต้องการมากขึ้น แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนด้วย
การแต่งงานกันครั้งนี้เนี่ย PTG เข้าไปถือโดยไทยไพบูลย์มากน้อยแค่ไหนคะ
ถืออยู่ในอัตรา 33% ครับ ประมาณ 500 ล้านบาท
เป้าหมายที่เข้ามาแต่งงานกันครั้งนี้ลงทุนครั้งนี้นี่คืออะไรบ้างคะ
เราจะเข้าไปอยู่ในธุรกิจ non-oil ที่เป็นเกี่ยวกับ renewable energy เป็นเรื่องของการกำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้น
คุณไพบูลย์อยู่ในวงการกำจัดขยะมานานแค่ไหนคะ
20 กว่าปีครับผม
วันนี้ขยะที่เราได้มาเนี่ยมีมากจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
เรามีขยะเก่าสะสมเกือบ 7-8 ล้านตันตามบ่อต่างๆ เกือบ 20 บ่อด้วยกันนะครับ มีขยะสดที่บริหารจัดการขยะให้เขาอยู่เนี่ยวันหนึ่งไม่น้อยกว่า 2,000 ตัน
มีทั้งขยะเก่าที่อยู่ในแลนด์ฟิลอยู่แล้วในบ่อขยะ แล้วก็ขยะใหม่ที่เข้าทุกวันทุกวัน
เรามีทั้งหมด 17 จุดด้วยกัน ส่วนใหญ่แล้วขยะที่เราทำอยู่เนี่ยเราอยู่รอบๆโรงไฟฟ้า อย่างเช่นแถวภาคกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะมีที่นี่เยอะ อบจ.พระนครศรีอยุธยา เขตของจังหวัดปทุม เขตของสมุทรสาคร ในโซนของระยอง
ตัวขยะที่มาเนี่ยมาเป็นขยะพลาสติกหรือก็ขยะสดทั้งหลายแล้วเนี่ยแล้วเอามาทำอะไรต่อ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะกำจัดขยะที่ต้นทางนะครับ ก็จะมีเครื่องจักรที่เรามีอยู่นะครับในการพัฒนา คือทางเราเองเนี่ยเป็นโรงงานสร้างเครื่องจักรเองนะครับ เพราะฉะนั้นการผลิตขยะให้ได้ดีเนี่ยเราทดลองมาเยอะมาก เราจะทำขยะยังไงที่ให้โรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้เผาตรงได้โดยตรง เป็น RDF ชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ แล้วก็ RDF 3
ค่าความร้อนเมื่อเปรียบเทียบกับถ่านหินเป็นยังไงคะ
ขึ้นอยู่กับเตาของเขาที่เขาออกแบบนะ อย่างเช่นเตาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 กิโลแคล อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้จะเป็นขยะที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับ หรือว่า RDF 1 นะครับ แต่ถ้าขยะที่เป็นชิ้นที่ไม่เกิน 30 เซน อยู่ประมาณสัก 10 เซน เราเรียกกันว่าขยะชิ้นเล็ก ค่าความร้อนเนี่ยจะเกิน 3,000 กิโลแคล อีกไซส์หนึ่งก็คือ RDF 3 เนี่ยใช้กับพวก boiler ก็จะเป็นขยะที่ต่ำกว่า 5 เซน
ค่าความร้อนเมื่อเทียบกับถ่านหินเป็นยังไง
ค่าความร้อนเนี่ย RDF 3 เนี่ยใกล้เคียงกับถ่านหิน แต่ถ้าเกิดเราทำ process ลดความชื้นนะเหลือเพียงแค่ไม่เกิน 20 เนี่ยค่าความร้อนจะเกิน 5,000 กิโลแคล
วันนี้ PTG เข้ามาแต่งงานด้วยเนี่ยเอาเงินสดเข้ามาร่วมลงทุนในเบื้องต้น100 ล้านแล้วก็จะขยายออกไปอีกเนี่ยตรงนี้ทางคุณไพบูลย์เอาไปทำอะไรคะ
อย่างแรกนะครับเราก็จะไปเปิดบ่อเพิ่มขึ้นนะครับ
คำว่าเพิ่มบ่อนี่หมายถึงว่าไปหา ลูกค้าหาบ่อขยะในตำบลอำเภอต่างๆเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับผมครับทีนี้พอเราไปหาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการที่จะไปช่วยเขาลดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเราจะทำให้กำไรเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องพัฒนาเครื่องจักรที่เรามีอยู่เนี่ยให้เป็น R3 มากขึ้นในอนาคตเนี่ยเรามองว่าสัดส่วนของเชื้อเพลิง R3 เนี่ยเราจะเยอะขึ้น
คือการเข้ามาครั้งนี้ก็ทำให้ตรงนี้ได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ทำธุรกิจได้มากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับมากๆเลยครับเพราะว่าเราจะโตแบบก้าวกระโดด
คุณพิทักษ์ฟังคุณไพบูลย์บอกแบบนี้แล้วเงินของเราเข้ามาขยายธุรกิจวันนี้มีความมั่นใจแล้วก็จะลงทุนเพิ่มยังไงบ้างคะ
ผมเชื่อในความรู้ความสามารถอย่างที่ผมเรียนว่าไทยไพบูลย์หรือพี่ไพบูลย์เนี่ยท่านนิยามก็คือคำว่ามือฉมังด้านนี้โดยตรงและที่สำคัญทำไมธุรกิจนี้ถึงเซ็กซี่รู้ไหมครับ
ขยะ
demand เพิ่มขึ้นตลอดโรงไฟฟ้าโรงปูนหรือว่าโรงงานอื่นๆเนี่ยต้องพยายามเริ่มใช้
ก็อยากใช้
RDF มากขึ้น
ไปทดแทนถ่านหิน
ใช่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับการทำกำไรเนี่ยวันนี้ถ้าเราพัฒนาไป R3 จะกำไรมากขึ้นนี่คือเหตุผลที่ มีเท่าไหร่ทุ่มหมดตัว
ก็จะขยายเพิ่มเป็นสัดส่วน 33% ในอนาคตอันใกล้ก็คือปีหน้านั่นเองนะคะวันนี้ก็คือจับมือที่จะโตไปด้วยกันกับธุรกิจพลังงานทดแทนแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะวันนี้ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณนะคะที่คุยกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ